Yo what's up วันนี้มาพบกับเกมเดิม Neighbor Back From Hell ชื่อนี้หรือเปล่าวะ เออ นั่นแหละ ชื่อนี้แหละ มา ครั้งที่แล้วเล่น ทดลองเล่น ใช้คำว่าทดลองเล่นดีกว่านะหกด่านรวด วันนี้จะเอาอาจจะทีละสาม ถ้าไม่ไหวก็ทีละหนึ่งด่าน เราลองก่อน เราลองจากอันไหนเดีย มันมีสี่ดาว เก้าดาว แปดดาว เจ็ด แปด สิบ เจ็ด หก เจ็ด เราต้องมักน้อย เอาสี่ก่อนนะ สี่ก่อนนะ เอาสี่ก่อนนะ ใจเย็นๆนะ เราต้องเริ่มจากน้อยๆนะ มา สตาร์ทเกม โอเค นี่ฉากเป็นบนเรือ จะต้องทำไงอะ ฉากบนเรือ ฉากบนเรือ โอเค เพลงจบพอดี ลืมบอกนะ คลิกขวาคือย่อง ดอกเด็ก ดอกเด็ก เห็นไหม คลิกขวาคือย่อง เวลาเราเดิน เออ หาของก่อนกันแหละ มันต้องมีของที่ใช้ได้ เฮ้ย นี่อะไรอะ ใช่ปะวะ ใช่ปะวะ ได้ไหม เราต้องหาก่อนว่ามันมีอะไร มีสบู่ มีธง ธงนี้ต้องทำอะไรกับมันได้แน่นอน กล่องเครื่องมือ กล่องเครื่องมือน่าเปิดได้ ต้องหากุญแจ โอเค รูทีนก็คือ อ๋อ ลื่น มันต้อง มันต้องสบู่แล้วล่ะ ตรงนั้นน่ะ มาดูดิ ตรงนี้มีอะไรบ้าง ขึ้น ขึ้นมาหนู ขึ้นมา สำรวจกัน ไม่มีอะไร เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ได้เหรอ อ๋อ เดี๋ยว คลิปนี้มันต้องเปิด อันนี้ได้ดิ มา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  เรามาหาอะไรในนี้ดีกว่า มันต้องมี นี่ เออ มินิเกม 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 เย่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  นี่ โอเค มันต้องมีอะไรเพิ่มอีกอย่างอ่ะ อันนี้คืออะไรมาใส่หมวกกัปตันใช่ไหม เราต้องทำอะไรกับหมวกกัปตันได้สักอย่าง ขาโต๊ะต้องหักแน่ๆ อันนี้น่าจะเป็นเมีย มา เดินขึ้นมาดูสิ เมียไม่น่าจะว่าอะไรเรา ไม่ว่า ไม่ว่า เฮ้ยมาแล้ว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 เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว เสียงมาแล้วเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว อันเราเอาเท่าที่หาได้กันนะ ว่าอันนี้กุญแจนี้ต้องถอดนี้ได้ สบู่ต้องลื่น โอเค ลงมาข้างล่าง อ๋อ เรียบร้อยลงทะเล เรียบร้อยลงทะเลมาแล้วมาแล้วมากลับมาแล้วกลับมาแล้ว ร้องไห้เลยร้องไห้เลย ทำอะไรต่อซ่อมเหรอ เดี๋ยวนี้ยังหาของได้อีกไหมไม่ได้แล้ว อ๋อมาซ่อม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 อ่ากลับมาดูได้เหมือนเดิมละ มันต้องทำอะไรกับหมวกแถวนี้ได้สักอย่างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันเดินพ้นไปก่อน เราจำไม่ได้ละ ยังไงสิ ดูซ้ายดูขวาใส่หมวก มันต้องทำอะไรกับหมวกสักอย่างนะ เรียบร้อยล้มโต๊ะ โดนเมียตบ ร้องไห้น่าสงสาร ซ่อมโต๊ะให้เมีย เฮ้ยเดี๋ยว อะไรตกลงมาน่ะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรตกลงมาน่ะ อะไรมันตกลงมาน่ะ อ่ะเรียบร้อย อ่ะเรียบร้อยเลยครบเลยทีนี้ เมื่อทำอะไรที่ธงอ่ะเราไม่เข้าใจธง อ๋อสามารถจบได้เลย ก็คือเราทำครบแล้วเราไม่ต้องรอให้มันจบไอ้นั้น รีเพย์ เข้าใจเรื่องธงแล้วเข้าใจเรื่องธงแล้วเมื่อกี้ไม่ได้อ่าน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ รอบนี้เราจะจัดรวดเดียวไปเลย มาพัมพามาแล้วพลัมพัมพามาแล้ว เรียบร้อย ทะเลาะกับเมียยกใหญ่ แล้วเขาก็จะเดินพ้นไป แล้วก็เดินมา หยิบของ ที่ได้ดูแล้วมันลื่นยังไง เรียบร้อย เฮ้ยลงมาทันด้วย <laughs> กัดรองเท้าตัวเองโมโห โอ้โหอะไรขนาดนั้นล่ะ โอเค แล้วก็ตัก ตักสปาเกตตี้ใส่หมวกนี่คือชนะแล้วเราแตะธงได้แล้วแต่เราจะไม่แตะ อะยังไงสิ อะยังไงสิ เรียบร้อย ร้องไห้ น่าสงสาร จบละ มีหกเอาหกมามาแล้วหกนี่ก็เป็นฉากในบ้านเหรอ ในบ้านน่าจะไม่ยากเท่าไหร่ มันจะคล้อง เฮ้ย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  อ่าไหวตัวทันอ๋อมันต้องมาแปรงฟันก่อนโอเค ลืมดูรูทีนมัน โอเคสิ่งที่เขาทำคือแปรงฟัน แล้วก็ไปกาแฟ เฮ้ยเขาเดินผ่านทั่วเลยอะ แสดงว่าต้องเดินผ่านเราแน่ ขึ้นมาห้องกาแฟห้องครัว ถังขยะ มีขยะแสดงว่าเก็บได้ตู้เย็นต้องมีไข่เพราะไมโครเวฟมี กาแฟต้องเล่นได้ นี่เดาหมดเลยนะ มีนกแก้ว เฮ้ยมีชั้นสาม เอาว่ะ ตู้เสื้อผ้ามีเตียง มีรังผึ้งอยู่ข้างบนเหรอรังต่อเหรอ ไอ้รังต่อต้องเล่นได้ โอเคเขาหยิบน้ำมารดน้ำต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ล่างสุดเลยอะ เราจะดูว่าวนเป็นยังไง รดน้ำต้นไม้แล้วก็กลับไปนอนที่เปล เขาจะลงมาแปรงฟันตอนไหนอะ เมื่อกี้ลงไปรดน้ำต้นไม้แล้ว เอาถังมาวาง แล้วก็มานอนเล่น แล้วก็กินกาแฟ โอเค ก็ประมาณนี้ละมั้ง โอเค เราก็เริ่มหาของกันเลยดีกว่า แค่หลีกเลี่ยงกรณีที่เขาลงมาห้องน้ำ เออมีอะไรให้หยิบบ้างในนี้
Uh-uh.
ตู้นี้หยิบไม่ได้ นี่หยิบไม่ได้ ส้วมหยิบไม่ได้ หยิบอะไรไม่ได้เลย หมุดหยิบได้ ต้นไม้ทำอะไรไม่ได้ รูปถ่ายทำอะไรไม่ได้
Eh?
หมดแล้ว ขึ้นมาชั้นสอง จะเริ่มฟาร์มทีละห้องแล้วนะ ถังขยะ กล้วยมา กาแฟ ตู้เย็น ค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ไข่วะรอบนี้ แสดงว่าต้องเล่นกับอย่างอื่น เขาจะไปดอกไม้ ข้างบนมีที่แอบไหม ในนี้ไม่มีขึ้นรูปมือ แสดงว่าไม่มีอะไรให้เก็บ มีแต่ให้เดิน คลิกขวาเพื่อย่องครับ เปิดในเกะ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว แอบ <laughs> กินได้อะไรมา กุญแจพยาบาล โอเค ต้องลงไปชั้นล่างสุด มีห้องตรงนี้เรายังไม่ได้มานะ โซนเนี้ย เดี๋ยวเราต้องมาดูว่าเราเก็บอะไรได้บ้าง นี้ได้แล้ว ข้างบนนี้แล้ว เหลืออาหาร อาหารอะไรอยู่เนี่ย อาหารหมาเหรอ อาหารนก อาหารอะไรสักอย่างอะ แล้วก็ข้างนอกนี้ต้องเล่นได้ โอเค โอเค กูด ดูกัน โอเค ได้มาแล้ว ได้ดินมาแล้ว ทีนี้ทำอะไรได้บ้างอะ
Uh-uh. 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 Uh-uh.
เฮ้ย ได้จะเจอแล้วหนึ่งอย่าง เฮ้ย มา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  เรายัดครีมกันแดดไปแล้ว ยังไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เราเจอครีมกันแดดแล้วหนึ่ง ลงล่างดีกว่า โอเค เขาจะมารดน้ำต้นไม้แล้วไหนๆก็เดินทั่วบ้านแล้ว เอากล้วยไปเลย เอาดินใส่ในกาแฟได้ไหม ได้ โอเค งั้นเหลือ เขาขึ้นไปแล้ว มาเลยครู เฮ้ยเป็นไงบ้าง เขาได้ใช้อะไรของเราหรือเปล่า ได้ใช้ครีมกันแดดป่ะไม่ใช้ เฮ้ยแต่แล้วเขาชงกาแฟ อย่างน้อยโดนกาแฟแน่ๆแหละจุดหนึ่ง ก็ใส่ได้ได้อีกมั้ง
Uh-uh. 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 Uh-uh.
ไม่ได้แล้วขึ้นล้มไปหนึ่งดอก ขึ้นบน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  ขึ้นบนตัวละครอย่ายืด โอเคชงกาแฟ เป็นไงกาแฟดินอร่อยปะล่ะ เฮ้ย ครบยังอ่ะ น่าจะครบแล้วนะ หลังจากกินกาแฟก็แปรงฟัน เรียบร้อย <laughs> สุดยอดเวลาแปรงสีฟัน เฮ้ยเราแอบเราแอบใต้เตียงเลยใช่ไหมเราปลอดภัยอยู่นะ บอกแล้วผมเป็นเพื่อนบ้านที่ดี โอเค ซ่อมเครื่องกาแฟกัน อ่าชื่นใจ ขึ้นชั้นบนละขึ้นชั้นบนละ ขึ้นชั้นสามละ เหลือแค่ตำแหน่งสุดท้ายเท่านั้นชั้นสามเอ้ยไม่ใช่ตำแหน่งสุดท้ายดิ เราทำกับดักละสามที่ ไม่เห็นจริงเหรอ นั่ง สะดุ้ง โมโห โอเคเข้าใจได้ เขาไม่ทาครีมกันแดดเหรอ เอ้ยถ้าจะทาครีมกันแดดมันต้องเอาร่มออกดิ เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดินพ้นไปก่อน มันติดที่ร่มอ่ะไม่งั้นมันจะกันแดดได้ไงอ่ะใช่ไหม ใช่ถ้ามีร่มอยู่แล้วใครก็จะกันแดดกันนะ เออลืมไปเลย มาดูกันรดน้ำ รดน้ำต้นไม้ เรียบร้อยตายครับต้นไม้ ไปไหนต่อ กาแฟอีกแล้วเหรอ เรานี่ดื่มแต่กาแฟนะ แก้วที่สี่แล้วมั้ง โอเค ไปเก้าอี้ครับ เก็บร่มไว้ให้แล้ว รอบนี้ได้อาบแดดเต็มที่ นี่เราก็ยังแอบอยู่ที่เดิม มาละ มาแบบแดดจัดมาเลย นั่งลงไป ร้อน ทาผิว เรียบร้อย เจอน้ำผึ้ง <laughs> เย่เข้ามาแล้ว เฮ้ยคะแนนไม่สูงแต่ก็ถือว่าโอเค อ่ะแกะสลักสักอันไหมไปแกะสลักสักอัน เราเคยบอกแล้วสามอัน มา ต้องหาก่อนว่าอะไรใช้ยังไง โอเคเริ่มการค้นหาได้ เมื่อกี้ เรารู้แล้วว่าโอเคบ้านมีสามชั้นมีข้างนอกมีนก โอเคเข้าไปเครื่องยนต์อยู่ห้องครัวเครื่อง ปั้น เขาไม่น่าจะมาห้องน้ำนะดูท่าทาง นกไม่น่าจะทำอะไรได้ เครื่องปั้นเสร็จเขาไปแกะสลัก กล้วยแล้วกัน ต้องกล้วยแล้วล่ะเออ ขึ้นไปดูรูปนก ตัดได้ไหม วางกล้วยไปก่อน ตัดได้ไหม ไม่ได้ซ่อม ซ่อมเครื่องได้ไหมซ่อมได้ เขาถ่ายรูปห้องไหนอ๋อถ่ายรูปตรงนั้น โอเค อันนี้ไม่มีอะไรสำรวจละโอเคเขาจะมาเครื่องยนต์ละ มานี่ ล้มไปหนึ่งดอก เป็นไง โอเค เราก็จัดให้ซาสมใจเลยทีเดียว นี่กรรไกรปล่อยนกปล่อยนกปล่อยนก เราใส่ยังไงอ่ะอ๋อได้ได้ เฮ้ยเข้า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 เอ้ยทันทันทันโอ้ยนึกว่าจะไม่ทันซะแล้ว ลอยนกจากไปแล้ว เราต้องเล่นกับรูปปั้นอีกอย่างอ่ะเราต้องเอาอะไรไปใส่อ่ะ อ๋อนี่ไง ต้องลงล่าง โอเคไปแอบ เจอแฟดไป <laughs> เหลืออีกสองอัน สองอันต้องมีอันนี้หนึ่งอันแล้วก็นี่อีกหนึ่งอันอันนี้เรายังไม่รู้ว่าเราต้องใช้อะไรแต่เราหาของก่อน มันต้องมีอะไรสักอย่างที่เรามองข้ามไปแน่ๆมันนี่เลยอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันคลิกที่เก้าอี้ได้เลยอ่ะทำไมเราคลิกไม่ได้อ่ะ เอ้ยคลิกได้วะ มันไม่ขึ้นรูปให้คลิกอ่ะ ลงล่างลงล่างลงล่าง มันไม่ขึ้นรูปให้คลิกแบบ ใส่โน่นใส่นี่อ่ะมันแบบไม่ขึ้นรูปมืออ่ะ มันขึ้นรูปลูกตาแล้วใครจะเข้าใจอ่ะว่าทำยังไงอ่ะ ใช่ไหม เรียบร้อยครบ กว่าจะได้ โอเค เรียบร้อยครบเจ็ดแล้ว คลิปหน้าใครเล่นสามด่านที่เหลือ โอเคไปละไปเจอกันคลิปต่อไปบายจ้า